อ่าอันนี้
ค่ะ
พื้นที่วัดอันนี้อันนี้โบสถ์ใช่ไหมโยม
เอ๊ะเห็นที่ก็ทาสีพระองค์ที่มีปัญหาทาสีละ
นี่ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
จ้า
ทำไมอ่ะ
เอาไหนเป็นบนโบสถ์
จ้า
พระเก่าหรือไงครับ
ภาพเก่าเขานั่นหมดแล้วไงเขาตกแต่งใหม่
เขาก็ตกแต่งใหม่หมดเลย
จ้า
เดี๋ยวทำแบบเดิมไม่ได้
จ้าตอนแรกมันเป็นสีสีแดงๆค่ะ
ตอนตอนแรกเป็นสีแดงใช่ไหม อันนี้ได้เป็นสีทอง
จ้า
อ๋อ
โอ้
เอาองค์นี้ใช่ไหม
ตรงนี้องค์องค์เหลือที่ที่มีปัญหานะ
ค่ะองค์นี้ค่ะ จ้า
โอ้
อืม
พระพระที่เขาจำอยู่นี่เขาให้คนมานั่นแล้วถึงโดนโดนนั่นไปแล้ว
อืม ทาสีไปแล้ว
นะ
แต่ว่ายังเป็นองค์เดิมอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
องค์เดิมแต่ว่าเป็นสีใหม่
จ้า
อ๋อใช่
ทำใหม่
แล้วตอนมาไม่ได้ศึกษากันนี่ยังไง
ศึกษาเขายังเก่า
อ๋อนี่ไง พิพิธภัณฑ์สถาน <coughs> สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอ่า นี่ก็จะเป็นพามาดูวัดโกโรโกโสนะครับวัดคลังทอง <coughs> ที่ <coughs> เป็นข้าวนะครับไหว้พระ อันนี้พุทธรูป คู่กับวัดตะแกนะครับ แกอยู่ฝั่งนี้ นี่ก็เป็น วัดโกโรโกโสนะครับหลวงพ่อพุทธรูปแต่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับหลวงพ่อใหญ่ ที่ตอนนี้จากสีเดิมๆ กลายเป็นสีใหม่นะครับ สีใหม่ของหลวงพ่อ ครับที่เป็น หลวงพ่อวัดโกโรโกโสวัดคลังทองนะครับหลวงพ่อนี่นะครับศักดิ์สิทธิ์มาก ครับพาทุกท่านมาไหว้มาสักการะนะครับหลวงพ่อใหญ่ ที่งดงาม นะครับที่ไม่เหมือนใคร ครับ โยโสภะคะวารังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะ ภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมัสสะสังฆังอิเมหิสกาเรหิ ยะถาระหังอโรปิติพุชยามาสาตุโนปันเตภะคะวะสุเจระปรินิพุโตปฏิปาชนะทานุกัมปมานัสสะ อิเมสการเรทุกตปนาการโพเตปฏิกนตุอมะกังเทคารตัง ทิตายะสุขายะอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเว ทิตาโปวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิติปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุกระเยสาภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญจาริการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางโพเรตวาปารมีสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเหเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตเชมังคารังจยันโตโพธิยโมเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคาริปาริจิตปันนังเกสิเสปตวิโปกะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัขทังสุมังคารังสุปปาทังสุปตมาจาริสุปตกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรปันตเตปทักขิเน หิมินาปุญญกรรมเมนะหิมินาอุทิเสนะจักขิปะหังสุรเพเจวตันหุปาทานาเชตนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวนิพานาโตมะมังนาตันตุสัพพตาเยวะยัตถชาตุภเวภเวจุติตังสติปัญญาสังเลโกเวริยมหินามาราระพันตุโนกาสังกตุญจะเวริเยสุเมพุทธาธิปวโรนาโตธัมโมนาโตวรุตตโม นาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังระพันตุมา ข้าขอตั้งจิตอุทิศผลนี้ก็แต่กรรมดีมีกุศลกสันพสัตอุบัติเปลี่ยนผลทั่วราสากลรับผลเร็วไว จงสบสุขสันต์เป็นพันสิ้นสนมามืดเพื่อคุณเพิ่มผลสดใสทั่วทุกสถานพ้นผ่านพ้องไปอิ่มเอมเปรมใจห่างไกลศัตรูจงสบสุขสันต์เลิกผ่านชีวิตเป็นธรรมความผิดและคิดข่มขู่หาภัยแก่บุกันชีวันชื่นจูเปี่ยมด้วยเอ็นดูชีพอยู่สรานจงสบสุขสมสั่งสมสิ้นโชค เพื่อนกายราโรคไม่โยกใจผ่านกระเสมเปรมปีชีวีชื่นบานชดช่วงดวงมันพบผ่านโชคดี จงสบสุขใสกายใจผุดพองทุกภัยอย่าต้องหม่นหมองราศีจงรักษาตนให้พ้นราคี ด้วยสัจจานี้จงมีสุขเถิด ธามิเจติยัง สัพพังสัพพะทังสุวิตังสารีริกาธาตุมะโพธิงพุทธรูปังสักการังสัตตากายาสาวจาสามนาสาเจวะวันทาเมติทกเตสทานิคัมเนจาปิสัพพทา